สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะวันนี้รู้สึกเพลียมาก เลขกับพวกเขาเนาะพี่น้องเนาะเลขใหญ่เนาะเลขใหญ่พวกเขาโอ้แฟนคลับอะ ติดตาม ก็ ผิดหวังเนาะคะมีการผิดหวังเนาะค่ะ เลขน้องเฟรนพวกเขาเด้อพี่น้องเด้อนะคะ มาเข้าผันมาเข้าหาหน่อยเนาะค่ะเนาะ อ้าวเฮ็ดจังไดแล้วเนาะมันก็มีเข้ามีหลุดจักสิเฮ็ดจังไดเนาะค่ะพี่น้องเฮาบ่รู้เนาะว่าตัวเลขมันจะออกตัวใดเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเบิ่งก็ต้องทำความเข้าใจเนาะค่ะมันเป็นแนวทางซื่อๆ ผู้ไปหาเลขก็คือพยายามเต็มที่แล้วเนาะค่ะเนาะ เมื่อยคือกันเด้พี่น้องเลขพวกเขาเนี่ยเมื่อยเมื่อยค่ะ บางคนก็ว่าเฮาอันขี้โตหลอกลวงเนาะเฮาก็บ่ได้อันโกหกหลอกลวงเนาะค่ะเฮาก็ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางซื่อๆนะ พี่น้องก็ต้องใช้ดุลพินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้เมื่อยเมื่อยแห้งพี่น้อง ไปหาคลิปไปหาตัวเลข ให้พี่น้องเนาะค่ะเนาะ ก็หวังว่าพี่น้องสิโชคดีสุผู้สุคนนั่นล่ะ เอาเรื่องฮานอยพิเศษจากก่อนพี่น้อง พูดถึงฮานอยพิเศษก่อนนะคะสำหรับฮานอยพิเศษเมื่อวานมันเข้าตัวไหน เมื่อวาน ใครมีโชคบ้างสำหรับเมื่อวานในวันที่16 พฤษภาคม พศ 2563 ฮานอยพิเศษมันไผได้อยู่ปะค่ะ มีใครโชคดีไหมเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ให้แนวทางไปนะ ของเรามันเข้าวิ่งลูดสีนะคะ มันเข้าตัวรอง ตัวหลักไม่เข้านะคะ ตัวหลักไม่เข้า เข้าตัวรองพี่น้อง โอ้ยอยากนอนนอนบ่อิ่มไหม มันเข้าตัวรอง ตื่นมานั่น ตื่นมาตี 4เลยเมื่อเช้านี้ลุกมาอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็จะรีบมาทำคลิปให้พี่น้องแฟนคลับยันแฟนคลับบ่ได้ตัวเลขนะคะเนาะ ยังเนื้อยังอยู่คือยังว่าตื่นอยู่ตายังบลือบลืออยู่เลยนะคะ สรุปแล้วเมื่อวานนะคะ ของเราฮานอยพิเศษเข้าวิ่งรูดสี่นะคะ วิ่งรูดสี่นะคะ ล่างมันออก 80 บนออก 84 ใครวิ่งรูดสี่ก็เข้าไปเลยนะคะ 3 ตัวบน 684 พี่น้อง 3 ตัวบน 684 นะคะ ดีใจกับคนที่วิ่งรูดด้วยนะจ๊ะ โอ้ย ขออนุญาตหาไว้นอนบ่อิ่ม พักผ่อนว่าจะพักผ่อนให้มันเพียงพอแต่มันก็ไม่พอ ใครถูกไม่ถูกยังไงก็พี่น้องก็คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอให้หน่อยเผื่อเป็นกำลังใจเนาะ เป็นกำลังใจให้เจ๊ตังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเฉยๆนะคะ พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณเด้อ อันตัวเลขอันล่าง 80ไหม เราให้ไปปกตินะ 80 มันไปออกฮานอยพิเศษพี่น้อง ให้ไป 80 ไปออกฮานอยพิเศษเฉยเลยนะคะ มันไปออกล่าง ให้ปกติไปออกล่างของพิเศษ วันนี้เราให้ไปไอของพิเศษ 46 มันไปออก 46 ปกติ ตัวเลขสลับกันอย่างเดียวมื้อนี้ แล้วก็ให้ไป VIP 80 มันไปออก 80 พิเศษ ถึงบอกพี่น้องว่าตัวเลขนะมันมาในกลุ่มในชุดเดียวกันเนาะ แต่ว่าเราก็บ่สามารถที่ฮู้ได้นะคะ พี่น้อง แอดกับไม่รู้ได้นะคะ ว่าตัวไหนมันจะอยู่ในจุดไหน แอดก็ทำออกมาแค่เป็นแนวทางก็คือบ่ได้รับประกันพี่น้องบ่ได้รับประกันแล้วก็บ่ได้ฟันธงนะ เพราะว่าตัวเลขเคยบอกแล้วว่าตัวเลขมันอยู่ในกลุ่มชุดเดียวกันนะคะ มันอาจจะไปตัวไหนตัวใดตัวหนึ่งสินะคะ แต่เราโชคดี เราโชคดีนะที่อะไรรู้ไหม เมื่อวานนี่ฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP ให้วิ่งรูด4หมดเลย มันเข้าหมดเลย เมื่อวานนี้มันเข้าหมดเลย เพราะว่ามันมี4บน4ล่างนะคะ ทั้ง3หน่อยเนาะ มันมี4บน4ล่างมันก็เลยเข้าไปหมดเนาะ พี่น้องกะใช้วิจารณญาณเอาเด้ออันนี้ก็คือตัวเลขเอาให้ฟรีๆนะคะ ตัวเลขเอาให้ฟรีๆแล้วก็ใครที่ไม่ชอบก็ผ่านได้นะพี่น้องอย่าว่ากันนะคะ อย่าว่ากันนะคะ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะคะ ฝากดูโฆษณาด้วยเด้อค่ะเด้อสำหรับตัวเลขเนาะสำหรับตัวเลขที่ได้มา9คู่นะคะ จดเลยค่ะจดเลยนะคะสำหรับตัวเลขที่ได้มา9คู่ก็จะมี48 40 42โอ้คือมี4อีกแล้วเนาะมันนี่48 4 40 42 82 86อ้าว80มาอีกแล้ว80 54 56แล้วก็76พี่น้อง ตัวเลขเหมือนจะมาตัวเดิมนะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันทำไมมันมีตัวเดิมนะคะอันนี้ก็ไม่รู้นะคะทำตามสูตรที่อาจารย์ให้มา48 40 42 42 86 80นะคะเด้อ54 56แล้วก็76นะคะ มีทั้งหมด9คู่พี่น้องอย่าลืมตัวกันนะคะตัวกัน ให้ตัวกันไป3คู่นะคะตัวกันไป3คู่ก็จะมี64 38แล้วก็87 64 38แล้วก็87นะคะ ส่วน วิ่งลูดตัวไหน วิ่งลูดตัวไหนวันนี้เราจะให้วิ่งลูด8นะจ๊ะวันนี้เราให้วิ่งลูด8เด้อพี่น้องเด้อ เอา8มันจะมาอีกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ไม่รู้มันจะมาอีกหรือเปล่าแต่วันนี้ทำไมให้วิ่งลูด8อีกแล้ว มันก็เข้าไป8นะเมื่อวานนี้เอ๊ะวันนี้ทำไมเจ๊ตังให้วิ่งลูด8วะ เดี๋ยวดูก่อน เอาคิดไปแล้วไม่คืนดีกว่า ไม่คืนดีกว่าสูตรมันออกมาแล้วนะคะแต่ว่า เราก็ต้องเลือกตัวที่จะมารูดนะ มันได้เลือกไปแล้วนะคะเป็นวิ่งรูด8เอาวิ่งรูด8นี่แหละพี่น้อง มันไม่ได้คิดได้ว่าตัวใดออกแต่ว่าคิดไปตามสูตรแล้วตัวนี้มันน่าจะนะมันน่าจะมาแนวนี้ เอาเป็นวิ่งรูด8รอง4แล้วกันนะ วิ่งรูด8รอง4นะคะ วิ่งรูด8รอง4ส่วนเลข3ตัวนะคะเลข3ตัวก็จะมี4 8 2 4 8 2 6 2 4 6 2 4แล้วก็680นะคะ680คู่เด่น ตัวเจาะเด้อตัวเจาะเด้อ เฮ็ดแต่ได้เฮ็ดเลขออกมาได้ตัวเก่า <laughs> ไม่รู้ว่ามันสิออกบ่นะคะ พี่น้องบ่รับประกันเด้อบ่รับประกันเฮ็ดไปตามแนวทางซื่อๆเฮ็ดเป็นตัวเลขเป็นแนวทางซื่อๆนะคะสามตัวเด่นตัวไหนสามตัวนะคะสามตัวสำหรับตัวที่เด่นนะคะ ไม่รู้เหมือนกันยังชอบ680นะสามตัวชอบ680นะ680แล้วก็86นะคะ เจาะคู่เด่นคู่เด่นสุดเด่นสุดๆเลย86นะคะสามตัวนะคะ เจาะสามตัวก็680พี่น้องนะคะ วิ่งรูด8รอง4เด้อ ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อค่ะพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เลขไออันนี้84นี่84ฮะ84มันเป็นเลขของน้องเฟรนให้48นะพี่น้องเนาะ ตอนที่น้องเฟรนไปหน้า มันมาออกของฮานอยพิเศษ เอาของฮานอยพิเศษ น้องให้ไป48มันมาออก84นะคะหวยของน้องเฟรนนะคะ แล้วก็46ของน้องเฟรนนะคะก็มาออกฮานอยพิเศษอ๋อ46มาออกของฮานอยปกติเด้อของน้องเฟรนนี่เอาว้าวสู้ฝังซื่อๆนะคะ ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะตัวเลขก็ฝากไว้สำหรับฮานอยพิเศษนะคะฮานอยพิเศษนะคะ ในงวดประจำวันที่17พฤษภาคมพ.ศ. 2563ทำมาทั้งหมด44งวดหลุดไปแล้ว3งวดนะคะ ตัวเลขไม่รับประกันความเสี่ยงนะคะท่านที่จะนำไปใช้นะคะ สุดแล้วแต่ท่านนะคะจะนำไปใช้หรือไม่ใช้สุดแล้วแต่ท่านนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้อง หัวบอกช่วงนี้พี่น้องเมื่อยเมื่อยเหนื่อยแล้วก็เพลียนะคะเหนื่อยแล้วก็เพลียมากนะคะ ก็ฝากแฟนคลับไปติดตามช่องตามไปที่ช่อง เจ๊ตังบิวตี้นะคะ ฝากตามไปที่ช่องเจ๊ตังบิวตี้นะคะ เพื่อที่จะว่าจะไปติดตามตัวเลขของฮานอยปกตินะคะเนาะ ไปดูซิว่าฮานอยปกติของเราจะเข้าไหมนะคะ ยังไงฝากติดตามช่องเจ๊ตังบิวตี้ด้วยนะคะ ต่อเลยค่ะ ต่อเลยค่ะพี่น้อง ขอให้ทุกท่านโชคดีสุขุสุขคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็ฝากดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอให้ทุกท่านรวยๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ